สตรีมเมอร์คุยได้อ่ะสวัสดีค่ะ
สตรีมเมอร์คุยไรอ่ะ
ก็เจ้าซิมนะคะ จากช่องซิมโบทุกช่องทางเลยค่ะ แล้วก็
น้ำหวานจากเพจ dangomeaw นะคะ คุณแดงโก้คนเดิม
เย
เย้้
วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่อง สิ่งน่ารักบนโลกนี้
เอ้ยเหมาะกับคนน่ารักแบบเราเราเอ้ย
โอ้ย ฮบ
เราต้องชิง ชิงชมตัวเองก่อน
เออก็เริ่มจากคำถามแรกเลยแล้วกันว่า คิดว่าอะไรที่มันแบบขนปุยๆน่ารักน่ารัก
อุ้ยความที่แบบเราก็เพิ่งเป็นจุนยายแมวมือใหม่
เออ
<laughs> ก่อนหน้านี้ทักไปปรึกษาน้องซิม เพราะว่าน้องซิมเพิ่งผ่านการเป็นจุนยายมาก่อน <laughs> ลูกแมวน่ารักมาก ความเป็นแบบความกระจุงกระจิงแบบปุกปุยอ่ะมันมีความแบบหน้าหยุ่มหน้าจับ
เออ
มันก็เลยแบบน่ารักเออน่ารักเป็นพิเศษ
ต้องถามว่าช่วงนี้ได้นอนไหมดีกว่า
<laughs> ดูขอบตาได้ค่ะ ว่าไม่น่า
<laughs> แต่มันเป็นความวุ่นวายที่แบบว่า สนุกเนาะ
สนุก
สนุก
แล้วเป็นความรู้สึกที่แบบเราต้องรีบเก็บเกี่ยวอะเพราะเดี๋ยวน้องจะโตแล้ว
อ๋อใช่ใช่ใช่พอโตปุ๊บ
ใช่
introvert แล้ว
จริง เดี๋ยวจะไม่สนใจเรา
อืม
เราต้องรีบสนใจน้องตอนนี้
อืม
<laughs> character สุดน่ารักแบบไหนที่คิดว่าได้ใจฮะ
character แบบไหนนี่หมายถึงอะไรดีวะ
ที่เราเห็นแล้วแบบ อุ๊ยว้าว ชอบถูกใจเราอะไรประมาณนี้
น่ารัก น่ารักถูกใจเอาจริงไม่มีคำนิยามเลยอะไรที่เรามองแล้วเรารู้สึกมันมันน่ารักเช่นแบบ
มันน่ารัก เช่น
ดุกดิกดุกดิกดุกดิกเออก็น่ารักหรือแบบว่าอยู่เฉยๆนิ่งๆก็น่ารักเราก็ว่ามันก็น่ารักมันน่ารักในตัวของมันดีกว่า
<laughs> อ่าเห็นซิมแบบโพส
เออ
art toy บ่อยๆ ก็จะเป็น feel ประมาณนี้
อ๋อใช่มันอยู่เฉยๆของมันมันก็น่ารักเออ
<laughs> เออ
แล้วอย่างพี่น้ำหวานไงคิดว่าแบบ
อุ้ยแต่ก่อนก็ชอบเก็บตุ๊กตาเหมือนกัน แต่ว่าจะไม่ใช่สาย art toy แต่จะชอบตัวที่แบบมีขนขนอันนั้นก็น่ารัก
อ๋อ อ๋อแล้วอย่างแบบว่าโปเกมอนน่ะเห็นว่าชอบโปเกมอนมากโปเกมอนอะไรที่รู้สึกว่ามันน่ารักมาก
ใช่ใช่ชอบมาก ชอบอีบุยรู้จักไหมตัวที่น้ำตาลน้ำตาลเออ
ตัวน้ำตาลปะอ๋อ
<laughs> น่ารักมากแบบมันมีความแบบขนขนขนแล้วน้องแบบดูขี้อ้อนขี้อ้อนอะไรเงี้ย
อ๋อ
อืม <laughs> art toy คอไหนที่คิดว่าโดนใจที่สุดฮะ
อาร์ทอยที่สะสมรู้สึกว่าโดนใจที่สุดจะมีน้องบูรันบันนี่
อืม
คือจริงๆแล้วเคยทำคลิปแบบ unbox ไปแล้วมันจะเป็นเหมือนน้องกระต่ายที่แบบว่าหัวเป็นเสี้ยวดวงจันทร์อะ
ฮะ เสี้ยวดวงจันทร์
เออคือมันก็มีความหมายของมันอะแล้วมันก็แบบน่ารักมากเรารู้สึกว่าแบบมันแบบมันเฮ้ยมัน
เออมันเฮ้ย
เอออันนี้คือแล้วอันเนี้ยคือเป็นศิลปินคนไทยด้วยนะ
จริงเหรอ
ที่เป็นคนทำใช่
อ๋อ
แล้วก็จะมีของต่างชาติที่สะสมก็จะเป็นน้องแครอทสตรีท
เออน่ารัก
น้องก็จะเป็นแบบมันมี character แบบเฉพาะตัวเรารู้สึกว่ามันน่ารักน่ารักมาก
อืมน่ารักมาก
อืมเป็นสิ่งที่รู้สึกว่ามันอยู่เฉยๆของมันแล้วมันน่ารัก
ๆ <laughs> เคยเคยคิดว่าแบบอยากมีแบบกี่ตัวในห้องอะ
<laughs> โอ้โห ก็คิดว่าแบบกำแพง
กำแพงหนึ่ง
หนึ่ง ควรจะเป็นน้องไปเลย
เป็นน้องไปเลยเหรอ <laughs> ถ้าเกิดไม่พอเราจะซื้อห้องเพิ่ม
<laughs> ถูกซื้อห้องให้น้องอยู่
แล้วเป็นการแก้ปัญหาที่ถูกวิธีมาก
ถูกต้อง <laughs> แล้วน้องอีวุยร่างไหนที่ชอบที่สุดฮะ
<laughs> เอาแบบไหน
อุ้ยเอาแบบไหนหมายความว่าไงอะ
ไม่จริงๆจริงๆแบบว่าถ้าเอาถ้าเอาด้านความเก่งอ่ะจะชอบแบ็กกี้ตัวสีดำอ่าแต่ถ้าความแบบน่ารักแล้วทรงเหมือนแมวมากที่สุดอาจจะชอบเอฟี่น้องพลังจิตตัวสีม่วงๆหน่อยอ่าใช่แต่จริงๆก็ลังเลอยู่ว่าน้องธาตุน้ำอ่ะก็น่ารักเขาชอบความ
อ่า อืม
character ที่แบบหางเขาแบบเป็นปลาอะไรอย่างงี้อ่าจริงๆแบบชอบหลายตัวไง
อ่า แล้วอย่างนี้คือมีโอกาสที่จะได้เห็นแบบพี่น้ำหวานเป็นอีวุยร่างคนป่ะฮะ
เอ้ยจริงๆแอบมีแล้วนะไปแอบส่องได้ที่เป็นแฟนเพจ
<laughs> เฮ้ย
Facebook
อ๋อใช่เหรอใช่บ้านนั้นใช่ปะ
ใช่ <laughs> ไม่ใช่ไม่ใช่บ้านนั้น <laughs> มัน Facebook ปกติเออ
อ่าโอเคต่อไปคำถามมาเลย
อ่ะ ในบรรดาของทุกอย่างอะไรคือสิ่งที่มีแล้วรู้สึกว่าน่ารักที่สุดอะ
แมว
ถูกต้องคิดด้วยเห็นด้วย
น่ารักที่สุด เป็นสิ่งเดียวที่รู้สึกว่าถังแตกก็
เป็นสิ่งเดียวที่เรายอมกินมาม่าทั้งเดือน
เราอดได้
เพื่อเราอดได้
เราไม่มีเงินซื้อมาม่าก็ได้
เราไม่ต้องกินก็ได้ <laughs> แต่น้องเราต้องอิ่ม
ใช่
น้องต้องมีขนมทุกวัน
เพราะว่าอะไรฮะ เพราะว่าอะไรฮะคำเดียวเลยฮะ
น้องน่ารัก ไม่คือแบบเวลาเราอยู่แล้วเรารู้สึกว่ามีน้องอยู่ด้วยแล้วความที่พอเหนื่อยงานมาแค่มากอดมาแบบบี้บี้ขยี้นิดเดียวเราก็แบบ
อืม
happy มีความสุขแล้วอะไรเงี้ยเออ
แต่เอาจริงๆเหมือนพวกแมวมันเหมือนมันแบบมันมีพลังจิตเนาะเหมือนมันจะรู้ว่าถ้าวันไหนที่เราเหนื่อยเนี่ยมันจะเข้ามา
จริงจริง ใช่ใช่
เหมือนแบบเหมือนมันรู้อ่ะอืมน่ารักน่ารัก
แล้วก็เป็น น่ารักน่ารักใช่
คิดว่าแบบตัวเองน่ารักไหมแล้วทำไมถึงแบบคิดอย่างนั้นอะไรเงี้ย
คิดว่าตัวเองปัญญาอ่อน
เอ้าเฮ้ยแต่ความปัญญาอ่อนเขาว่ากันว่ามันคือสิ่งที่น่ารักนะ
<laughs> ใช่หรอ
ใช่
มีความคิดว่าแบบตัวเองมีความแบบเราเป็นคนไม่ชอบไม่ชอบให้อารมณ์คนรอบตัวแบบมาคุอะในหัวสมองก็จะคิดตลอดเวลาว่าทำยังไงให้ให้คนที่อยู่รอบๆหัวเราะ
อ๋อ อ๋อ
คุยเรื่องอะไรดีอะไรเงี้ยเออ
อืมใช่แล้วสิ่งเนี้ยมันคือความน่ารัก
<laughs> เอาเหรอ
ใช
อุ๊ยเขินละมีสาวมีสาวน่ารักชมครับ
่ <laughs> เฮ้ย
<laughs> จริงๆเข้าใจว่าตัวเองแมนมาตลอด
อืม
เออเพราะความแบบลุยๆอะไรเงี้ย
ไม่หรอก อ๋อ
แล้วเราจะซิมละฮะ
ก็คิดว่าแบบต้องตองพูดไม่ค่อยรู้เรื่องเออแต่ว่าเราก็รู้สึกว่ามันก็คงเป็นความน่ารักเฉพาะตัวของเราที่เรามองว่าแบบเออนี่มันคือตัวเราอะถ้าเราไม่มองว่าเราน่ารักแล้วเราจะคาดหวังให้ใครมามองว่าเราน่ารักอะ
อืม อุ้ย
เออใช่ไหมเฮ้ย โอ้ยพูดไปก็เขินนะเนี่ย
เนาะ
อืม
มันเป็นหัวข้อที่ทำให้เรามานั่งเขินกัน
ใช่ มันรู้สึกว่าเป็นหัวข้อที่แอบแอบหลงตัวเองนิดนึง <laughs>
<chuckles> เนาะ จริงครับ ถ้าเราไม่ชมตัวเองใครจะชมเรา
เออถูกต้อง
<laughs> แล้วถ้าเราไม่อวยกันเอง ใครจะมาอวยเรา
ถูก โลกหมุนรอบตัวเราเราดีที่สุด <laughs>
<laughs> ถูกต้อง ถูก <laughs> เป็นคนน่ารักเนี่ยสามารถทำให้เกิดปัญหาได้ไหมคะ
ความน่ารักเนี่ยมันก็จะมีความที่แบบว่าเราเป็นกันเองเข้าถึงง่าย
อืม
เราดูเป็นคน friendly ซิมว่าปัญหาที่มันเกิดขึ้นเนี่ย
อืม
มันก็จะเกิดขึ้นกับแบบว่า คนอาจจะคิดว่าไม่ต้องเกรงใจขนาดนั้น ไม่ต้องให้เกียรติขนาดนั้น
อืม
หรือพูดอะไรก็ได้ทำอะไรก็ได้อะไรอย่างเงี้ย
เข้าใจเลยเข้าใจ
บางทีมันดูเหมือนกับแบบว่า ถูกมองข้ามความรู้สึก
ใช่ แบบเป็นความคิดที่ว่าแบบ
อืม
เอ้ย ทำไมเขาถึงไม่นึกถึงใจเราบ้างนะ บางทีแบบความที่เข้ามาง่ายเกินไปอะไรเงี้ย คุยง่าย
อืม
ความเกรงใจอาจจะน้อยลง ฟีลประมาณนี้โอ้ดาร์กเลยอ้าว
ใช่ dark เลยคำถามนี้
จู่ๆก็ดิ่ง <laughs> แต่ แต่เข้าใจ แต่เข้าใจไอ้แล้วแบบความน่ารักเนี่ยมันมีความที่แบบทำให้หนุ่มๆเข้ามาเยอะไหม
เออ มันถามว่ามีเข้ามาเยอะไหมหรอ
<chuckles>
เราก็
ก็ไม่น้อยอะค่ะเอ้ย <laughs>
มันเอ้ย <laughs> มันก็คงมีแหละใครๆเขาก็ชอบอะไรที่มันดูน่ารัก
เออ
ขนาดเรายังชอบเลยอ่ะใช่ไหมอืม
อ่าจริงจริงจริง
ไม่แน่เราอาจจะแบบเป็นสิ่งที่อยู่เฉยๆแล้วก็น่ารักสำหรับใครบางคนบนโลกก็ได้
เออเป็นความสดใสในใจผมด้วย
เออ เอ้ย
เฮ้ย <laughs>
อันนี้สรุปแล้วก็มานั่งจีบกันหรือเปล่า
<laughs>
เออ คนน่ารักสำหรับเราเนี่ย เป็นคนแบบไหน
ความน่ารักชอบ ถ้าเป็นผู้ชายจะชอบผู้หญิงแบบน่ารักน่ารักเรียบร้อยหน่อย ดูแบบ
อืม
มีความแบบน่าทะนุถนอม เออ มันก็จะดูน่ารักตะมุตะมิประมาณนี้
อืม
ไทยคล้ายๆน้องซิม จะชอบแบบ
โอ้ยนี่แอบชอบซิมมะเนี่ย
เอ้ย
เฮ้ย
ความในใจเออ
หลังไมค์หลังไมค์ <laughs> แต่ว่าคนน่ารักสำหรับซิมเนี่ย
หลังไมค์หลังไมค์ <laughs>
ซิมคิดว่า ก็พี่น้ำหวานก็คือคำตอบนั้นนะคะ
เฮ้ย แมนขนาดนี้
สรุปเรามาจีบกันจริงๆ
จริง เหมือนเป็น Podcast จีบกัน
แล้วแบบสมมติว่าถามว่าแฟนคลับที่น่ารักสำหรับพี่น้ำหวานเป็นแบบไหน
อุ้ย เราอ่ะค่อนข้างจะชอบคนให้สเปซ
อืม
จริงๆเราเป็นคนแบบกึ่งกึ่งโลกส่วนตัวสูง ชอบหายไปเล่นเกม
อืม
เอ
อ๋อ
อ เราจะไม่ค่อยชอบคนที่แบบว่า เอ้ย มาจิกแบบ วันนี้ stream กี่โมง ขึ้นได้แล้ว ขึ้นอะไรหรือยังอะไรเงี้ย คือเขาแฟนคลับเฉพาะเขาจะรู้ว่า
อ๋อ
เดี๋ยว เดี๋ยวถ้าจะมาก็จะมา ถ้าไม่มาคือไม่มาอะไรประมาณนี้
อ๋อ
ใช่
อืม
ประมาณนั้น <chuckles>
สำหรับซิม ซิมคิดว่าแฟนคลับที่น่ารักคือแฟนคลับที่รู้จักเราประมาณหนึ่ง ว่าเราเป็นแบบ เป็นคนยังไง เป็นสไตล์ไหนอย่างแฟนคลับซิมเนี่ยจะรู้อยู่แล้วว่าซิมคือนักบิด
อืมอืมอืม นักบิด
พอบอกว่า
วินนี่ก็เกือบเกือบเป็นเหมือน
เอ้ยพรุ่งนี้ stream แน่นอน อีกวันต่อมา
<chuckles>
อ๋อ มีธุระนะคะ
จริง คือคนเราแบบทำหลายงานไงในโลกยุคนี้
เราไม่รู้ว่าธุระจะมาตอนไหน
ถูก ถูก อันนี้แบบเข้าใจนะ แบบเราเป็นสายแบบสตรีมเมอร์ฟรีแลนซ์ไง
อืม
ก็จะแบบมีธุระนู่นนี่นั่นนิดนึง
ถูกต้อง
ก็จะแบบชอบคนที่แบบเข้าใจเราจริงๆว่า โอเค ถ้าอย่างน้อยไม่มา แต่เขาไม่หายไป รอที่จะติดตามเรามาดูไลฟ์ มาแบบคอยให้กำลังใจเวลาขึ้นไลฟ์ นี่ก็จะแบบน่ารักมากๆค่ะ
อื
อืม <chuckles>
ม คือแบบอยากให้เข้าใจว่า เนี่ยคือคนที่เลี้ยงแมว
เออ <chuckles>
มันจะทำงานอย่างบ้าระห่ำแบบนี้แหละค่ะ
จริงจริง <laughs> เพื่อหาเงินมาเปย์แมว <laughs>
แต่ถามว่าทำไมสตรีมเมอร์ผอมลงเรื่อยๆ นั่นแหละฮะแมวฮะ
นั่นแหละฮะ แต่น้องแมวอ้วนขึ้นนะ <laughs> เราจะปล่อยให้น้องผอมไม่ได้
<laughs> ใช่ถูก
<chuckles>
ถูกต้อง เพราะว่าน้องอ้วนแล้วน้องน่ารั
ใช่ไหมอืม <chuckles>
กอื ม ถ้าสมมติว่าเป็นผู้ชายอะแบบว่า
อืม
น่ารักสำหรับเราคิดว่าเป็นแบบไหน
โอ้ย ชอบผู้ชายที่มีเวลาให้
อ่า
แล้วก็ชอบคนที่แบบทำอะไรที่เราสบายใจแบบเราไม่ต้องมานั่งกังวลหรือห่วงว่าแบบ เอ้ย เขาจะไปไหน เขาจะไปกับใคร ไปอะไรยังไงแบบเนี้ย เออ ประมาณ <laughs> แต่ว่าไม่ชอบผู้ชายไทป์หมาฮะ ไม่ชอบ เป็นคนที่ชอบ
อืม
ชอบคนนิ่งๆ เรียบๆไม่ต้องพูดเยอะ
อ๋อ
อืม แบบเรามองตาแล้วเรารู้ว่าแบบ เออ เขา เขาคิดยังไงอะไรยังไง ไม่ต้อง ไม่ต้องถึงขั้นว่าแบบดีดาขนาดนั้น เออแต่ชอบคนนิ่งๆ
อืม
มีมาดหน่อย <chuckles>
อืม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  แบบสุขุม
ใช่สุขุม
อ่า
สุขุม ใช่ใช่ แล้วแบบอย่างน้องซิมล่ะฮะ
อย่างซิมเหรอ ก็
<chuckles>
คงจะชอบส่วนใหญ่แล้วจะชอบที่แบบว่าสบายใจเข้าใจเราหรือแบบว่าทัศนคติเป็นหลัก
อืม อืม
อืมความคิดว่าแบบตรงกันไหมบาบาบาประมาณนี้
อืม มีแค่นั้นเหรอ
อืม ใช่
<giggles>
ใช่
มีแบบความ ความน่ารักแบบมีระบุเปรียบเทียบไหมฮะ
ใส่ใจ
ใส่ใจ
ใช่เพราะว่ารู้สึกว่าเราเป็นคนที่คือคือเราเป็นผู้หญิงที่ดูแลตัวเองเราแบบ
อืม
เลี้ยงตัวเองเรานู่นนี่นั่นเราอยู่มาได้ด้วยตัวเองอยู่ละเพราะฉะนั้นเหมือนสิ่งที่เราขาดไปน่าจะแบบอะไรสักอย่างที่รู้สึกว่าเรากำลังถูกใส่ใจเพราะว่าเหมือนทุกวันเราใส่ใจทุกอย่างบนโลกแหละรอบตัวเราเราใส่ใจหมดเลยแต่เรายังขาดคนใส่ใจ
อืม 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 หนุ่มๆคนไหนอยากใส่ใจน้องซิม
<laughs>
เชิญนะคะ <laughs> สุดท้ายนี้นะคะ มีอะไรที่อยากจะบอกแฟนคลับไหมคะ
ก็อยากจะบอกแฟนคลับว่าฝากติดตามเพจ Alternate เอฟ โฟร์ แล้วก็
เออ
ดังโง่เหมียว
แล้วก็เจ้าซิมถูกฮะ
อ่านถูกใช่ไหมอะ
ถูกฮะ
แล้วก็ซิมโบอ่ะ
<laughs>
ก็ฝากติดตามด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมเข้าใจสตรีมเมอร์เยอะๆ น่ารัก อยู่ด้วยกันนานๆครับผม
ใช่ ฝาก support พวกเราได้ทุกช่องทางนะคะ <laughs> จบไปวะ <chuckles>